สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม มาเก็บกระเทียมป่ากันนะคะวันนี้ อ่า ที่ใกล้ๆสต็อกโฮล์มก็จะมีที่ให้เก็บกระเทียมป่าก็คือที่ เอ่อ ป่าละเมาะที่ใกล้ๆนีนาชามนะคะ ที่ใกล้ๆนีนาชาม ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ นะคะ สามารถเก็บได้ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มโตกันนิดๆนะคะ ถ้าอีกสัก สองสาม อาทิตย์ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเต็มเขียวเต็มไปหมดนะคะ กระเทียมป่านี่ เอ่อ พื้นที่ส่วนใหญ่ใน Sweden นี่เราสามารถเก็บได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ไม้สงวน คือพืชสงวนในภาษา svenska เราจะเรียก เอ่อ fridlyst นะคะ มันอันนี้ไม่ใช่ fridlyst ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเก็บได้ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเจ้า ramslök นี้นะคะ มันไปเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นป่าสงวน หรือที่เราเรียกกันว่า naturreservat หรือในพื้นที่ที่เป็นวนอุทยานแห่งชาติหรือ Nationalpark ถ้าอันนั้นนั่นคือเราไม่มีสิทธิ์จะเก็บได้นะคะ พื้นที่บางคอมมูนทางภาคใต้หรือทางตะวันตกเฉียงใต้ของ Sweden ก็อาจจะไม่อนุญาตให้เก็บนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอก็ดูนิดนึงว่าพื้นที่ที่เราไปเจอ ramslök เนี่ย เอ่อ เป็นพื้นที่ที่เขาประกาศให้เป็นพืชที่เป็น fridlyst หรือเปล่านะคะ แล้วก็ เอ่อ เวลาที่เราไปไปพื้นที่ที่เป็นที่ที่ให้เราสามารถเก็บได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่จะอยู่ใกล้ๆร่องน้ำนะคะ เป็น เอ่อ bäck นะคะ bäck B Ä C K นะคะ bäck อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีความชื้น มันก็ภาษา svenska เรียก fuktig ใช่ไหมคะ มันก็จะมีความชื้นของมันอยู่ แล้วเจ้า ramslök นี่ก็จะชอบอยู่เลาะๆชายน้ำนะคะ อ่า ทีนี้เวลาไปเก็บนะคะ ก็เพื่อนๆระวังนิดนึง เอ่อ มันจะมีต้นไม้อีกพันหนึ่งนะคะ ที่หน้าตาคล้ายๆกับ ramslök แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่เป็นกลุ่มๆด้วยนะคะ แต่ว่า ramslök นี่กินได้กินอร่อย แต่เจ้าต้นฝาแฝดกันที่ อ่า กินไม่ได้เนี่ยนะคะ มันคือ liljekonvalj นะคะ liljekonvalj เนี่ยก็คือถ้าถ้า ramslök นะคะ ดูที่ตรงโคนเนี่ยมันจะสีขาวนะคะ อันนี้สีขาว ถ้า liljekonvalj นะคะ มันมันจะออกสีแบบออกแดงๆเรื่อยๆนะคะ อันนั้นมันจะเป็นต้นไม้ภาษาอังกฤษเรียก Lily of the Valley นะคะ liljekonvalj ก็จะเป็นเอ่อไม้ต้นพุ่มเล็กๆเนี่ยนะคะเอ่อมีดอกสีขาวๆเป็นช่อเล็กๆ หอมมากนะคะ หอมจนเวียนหัว อันนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็เอ่อตรวจดูใน Google ก็หาข้อมูลได้ง่ายอยู่นะคะ แล้วก็ลักษณะที่เด่นที่สุดเลยก็คือ อันนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะ โคนต้นเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบนี้อ่าอันนี้นะคะ ถ้าถ้าเป็นเอ่อ liljekonvalj อันนั้นกินไม่ได้นะคะ คือแบบ giftig คือแบบมีพิษนะคะ กินได้กินได้ครั้งเดียวนะคะ <laughs> เราไม่ได้เราไม่ได้กินอีก
<laughs>
<laughs> อ่านะคะ ตอนนี้ก็ฤดูการเก็บอ่า Ramslök ก็จะเป็นเริ่มกันแล้วช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเก็บไปได้อีกสักประมาณเดือนครึ่ง ก็ถึงพอมันดอกมันโตขึ้นมาบานดอกกระจายแล้วใบมันก็จะเริ่มเหนียวนะคะ ก็จะไม่อร่อยแล้วตอนนั้น แต่บางคนเขาก็ชอบกินดอกนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บตั้งแต่ตอนที่มันต้นอ่อนๆแบบนี้มันก็จะอร่อยมากค่ะ ทำอะไรอร่อย จริงๆผัดน้ำมันหอยธรรมดาเนี่ยนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ จะใส่หมูไม่ใส่หมูใส่ตับไม่ใส่ตับก็ได้ เอาไปใช้แทนอ่ากุยช่ายก็ได้นะคะ เอาไปใช้แทนดอกกุยช่ายก็ได้ เออเออต้นกุยช่ายที่เราเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอย่างเงี้ย ใช้ ramslök นี่แทนได้เลยนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนก็เอาไปดองนะคะ เอาไปดองเอ่อคั้นส้มเนาะ <laughs> ที่เราเรียกกัน เอาไปดอง แล้วก็บางคนก็ลวกจิ้มน้ำพริกธรรมดาก็อร่อยดีนะคะ
แล้วมันจะออกในพื้นที่ป่าสนหรือว่าป่าอ่าเป็นเลิฟ
อ่าคือป่าปกติป่าที่เรามาเจอ ramslök จะเป็นป่าไม้ผลัดใบนะคะ มีต้นไม้ผลัดใบหลายๆพันธุ์ไม้ผลัดใบภาษา svenska เรียก lövskog นะคะอ่าคือมันก็จะมี lövskog กับ barrskog ใช่ไหมคะในภาษา svenska lövskog คือต้นไม้ผลัดใบที่พอถึงฤดูใบไม้ร่วงใบก็ร่วงไป แต่ถ้า barrskog จะเป็นป่าสน ปกติ ramslök จะขึ้นที่ lövskog นะคะ ไม่ได้ขึ้นใน barrskog ทีนี้เพื่อนๆบางคนสงสัยว่า เอ้ยป่านะคะ แล้วคำว่าป่าเนี่ยนอกเหนือจากคำว่า skog แล้วมีคำว่าอะไรอีก ป่าในประเทศ Sweden นะคะ เราเรียกมันว่า skog เพราะว่ามันเป็นป่าที่ค่อนข้างโปร่ง มีแดดส่องถึงอย่างเงี้ยนะคะส่องถึงมา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีต้นไม้นานาชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ramslök หรือว่าพวกเบอร์รี่ สายพันธุ์ต่างๆ ที่เรามาเก็บเบอร์รี่ที่เราเคยได้ยินว่าคนงานไทยมาเก็บเบอร์รี่ ถ้า skog เนี่ยแดดจะส่องถึงพื้นข้างล่างนะคะ แต่ถ้าเป็นป่าแบบประเทศไทยเรานะคะ คน Sweden เขาจะไม่เรียก skog นะคะ ป่าแบบนั้นเนี่ยคนไทยคน Sweden คน Sweden เขาจะเรียก djungel นะคะ เป็นป่ารกชัฏ เป็นป่าดงดิบที่แบบแดดส่องไม่ถึงพื้นนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของสิงสาราสัตว์ พวกเอ่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเป็นป่า Sweden ที่เป็น skog เนี่ยมันจะเป็นป่าโปร่ง ซึ่งมีกันอยู่ต้นไม้หลักๆมี สองพัน ก็คือต้นไม้ผลัดใบที่เราเรียกกันว่า lövskog นะคะ เป็นป่าไม้ผลัดใบ แล้วก็ barrskog B A R R แล้วก็ S K U G นะคะ
มีแปลให้เรียบร้อย
barrskog ก็เป็นไม้สนนะคะ ซึ่งก็จะมีต้น tall นะคะ สนใหญ่กับต้น gran สนที่มันเป็นต้นคริสต์มาสแบบนั้นนะคะ
คุณครูมีเขียนให้
<laughs>
คุณมีเขียนให้ด้วยนะคะ
อ่าโอเค
อ่าอ่าวันนี้ก็ได้คำศัพท์เนาะ
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งคำศัพท์
และก็ได้อาหาร
ได้อาหารกลับบ้าน
อาหารอร่อยนะคะบำรุงสุขภาพ <laughs>
คิดว่าน่าจะต้องกลับมาอีกเพื่อให้แบบ
อืม
ถ้าเกิดมันโตกว่านี้เนาะ
อีกสักสองอาทิตย์นะคะอาทิตย์สองอาทิตย์ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะเขียวสะพรั่งนะคะแบบเต็มไปหมดเลยนะคะเหมือนพรมพรมสีเขียวๆ <laughs> อ่า
ใครสนใจจะร่วมวงมาเก็บกับเราก็อีกสองอาทิตย์เนาะ
อ่า อ้าวเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะมาเก็บด้วยกันได้ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม
ครูมีกับน้องอ่าจุฬารัตน์อะไรชื่อ
<laughs> น้องปุ๋ยน้อง
ชื่อ น้องปุ๋ย
น้องปุ๋ย
ปุ๋ย <laughs> นางงามกระเทียมป่า
นางงามกระเทียมป่า นางงามต้องมา
ต้องมา
<laughs>
เตรียมตัวเตรียมตัวสัปดาห์หน้า
อ่า อ่า
อ่า
อีกสองสัปดาห์น่าจะให้รอให้มันเต็มที่เราจะได้แบบ
โอเค ถ้าอุ่นๆขนาดนี้เนี่ยโอ้โหถ้าปลายเดือนนี่นะเต็มพืชไปหมดเลยนะคะ
น้องปุ๋ยหัวเราะ
อืม
บอกน้องปุ๋ยเตรียมพร้อม
<laughs> อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ